ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตปริศนาของเสี่ยต้นนักธุรกิจโรงเรียนสอนนวดนะคะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จับกุมตัวผู้ต้องหามาได้สามคนรวมภรรยาเสี่ยต้นด้วยก็คือเจ๊มดนะคะแบ่งเป็นสองคดีคือคดีพยายามฆ่าที่มีการลอบยิงเสี่ยต้นและคดีที่เสี่ยต้นไปเสียชีวิตปริศนาที่มหาสารคามด้วยล่าสุดเจ้าหน้าที่ต้องแยกขังผู้ต้องหาทั้งสามคนเพราะกลัวว่าถ้าให้อยู่ด้วยกันเดี๋ยวจะเตรียมคำให้การได้แล้วก็นำตัวหนึ่งในสามของผู้ต้องหาวันนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็คือที่เห็นนี่เลยนายวีรพัฒน์นะคะซึ่งทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์พามือปืนไปยิงเสี่ยต้นหรือนายพิชิตกลีบจินดาเมื่อวันที่แปดเมษายนค่ะจุดแรกนะคะเป็นร้านเหล้าอยู่เลียบถนนเอกมัยรามอินทราซึ่งเป็นจุดที่นางสาววรรณิภาหรือเจ๊มดนัดเสี่ยต้นมากินข้าวด้วยกันแล้วก็ให้มือปืนเนี่ยติดตามตัวเสี่ยต้นไป
ครับ ใช่
จุดที่สองคือทางเท้าริมถนนประดิษฐ์มนูธรรมที่ผู้ต้องหาอ้างว่านายณัฐพลคนยิงส่งปืนจะให้เขาก่อเหตุแต่ตัวเองใจไม่กล้าพอก็เลยเอาปืนเนี่ยไปซ่อนไว้ในพงหญ้าจุดที่สามคือถนนทางขึ้นทางด่วนฉลองรัฐซึ่งเป็นจุดที่นายวีรพัฒน์ถูกนายณัฐพงศ์สั่งให้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามประกบรถเสี่ยต้นแล้วจากนั้นนายณัฐพลก็จะลงมือยิงเองนะคะซึ่งตลอดการทำแผนเนี่ยนายวีรพัฒน์ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีจากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวนายวีรพัฒน์กลับมาคุมขังต่อที่สน.โชคชัยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าขังแยกกับผู้ต้องหาอีกสองคนคือเจ๊มดผู้จ้างวานจะถูกขังอยู่ที่สน.วังทองหลางนะคะส่วนนายสาโรธผู้จัดหามือปืนถูกคุมตัวอยู่ที่สน.หัวหมากก็คือแยกกันคนละโรงพักเลย
ครับ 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 เอาเหมือนที่คุณแจ็คบอกนะครับคือเหตุผลว่าต้องแยกสามผู้ต้องหาออกจากกันเพราะว่าคืออย่างนี้ฮะกลัวว่าจะไปเตรียมข้อมูลการให้ปากคำกับตำรวจแล้วพรุ่งนี้เนี่ยทั้งสามคนจะถูกส่งตัวไปฝากขังต่อศาลอาญาพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีนะครับอีกคนหนึ่งที่ยังจับไม่ได้ก็คือมือปืนชื่อว่าณัฐพล จากการสอบสวนคุณผู้ชมครับณัฐพลเนี่ยมีภรรยาอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ตำรวจยอมรับเลยน่าจะติดตามตัวค่อนข้างยากตอนนี้ตามรายงานข่าวคือน่าจะหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วอยู่ระหว่างการประสานงานเร่งติดตามตัวนะครับมาดูเจ๊มดกันบ้างเจ๊มดที่ถูกคุมขังอยู่ที่สน.วังทองหลางตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนี้เจ้าตัวไม่เครียด ไม่ได้เรียกร้องอะไรเป็นพิเศษทั้งคืนเจ๊มดก็มีการพูดคุยกับผู้ต้องหาคนอื่นๆเพื่อระบายความเครียดนอกจากนี้ก็กินข้าวและก็ยารักษาโรคไทรอยด์ได้ตามปกติครับ วันนี้คุณแม่น้องสาวและก็เพื่อนสนิทของเสี่ยต้นพร้อมด้วยทีมทนายความไปที่สน.วังทองหลางคัดค้านการประกันตัวเจ๊มดนะครับคุณแม่ของเสี่ยต้นคุณผู้ชมครับตอนไปเนี่ยเห็นไหมฮะน้ำตาคลอเลยบอกนักข่าวบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ที่ผ่านมาเคยคิดว่าคนอื่นจะเป็นคนลอบยิงลูกชายแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนใกล้ตัว ซึ่งหลังจากนี้
ลูกสะใภ้ทำกับลูกแม่ได้
เชื่อว่ากรรมจะตามสนองลูกสะใภ้คนนี้เองครับ
เดี๋ยวสักวันลูกเขาก็ต้องทำกับเขาได้ลูกทำ ลูกสะใภ้ทำกับลูกแม่ได้ เดี๋ยวสักวันลูกเขาก็ต้องทำกับเขาได้
แม่จะอโหสิกรรมให้เขาไหมครับ
เดี๋ยวรอให้เสร็จคดีก่อนค่ะอาจจะ
ได้คุยกับญาติของทางฝั่งพี่มดที่สารคามบ้างไหมครับ
ไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะ เพราะไม่มีใครมาติดต่อเราเลย
ทางด้านของคุณหมวยเป็นเพื่อนสนิทของเสี่ยต้นนะคะก็ไปดูหน้าเจมดด้วยนะคะที่หน้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาเธอบอกว่าไม่เชื่อว่าคดีนี้มีผู้ร่วมขบวนการแค่สี่คนเชื่อว่ามีคนยุยงเจมดให้จ้างยิงสามีเพราะเธอมีข้อมูลมาว่าฝ่ายเจมดเองก็มีกิ๊กเหมือนกันฝ่ายเสี่ยต้นเองก็มีกิ๊กอ้าวเธอบอกว่ายังมีข้อมูลสำคัญอีกมากมายที่เสี่ยต้นเคยบอกเอาไว้แต่ว่าคนตายไปแล้วพูดไม่ได้หลังจากนี้เธอจะพูดแทนเองค่ะ
ครับ พูดอะไรไม่ได้
แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ คิดว่ามากกว่านี้แน่นอนค่ะ ตัวยุ ตัวยิง ตัววางแผน มดไม่ได้เป็นคนเลวร้ายถึงขนาดนั้น อันนี้หมวยเรียนตรงนี้เลยนะคะ ดังนั้นใคร ที่เป็นตัวการให้มดต้องเข้าไปอยู่ในคุก หรือมีส่วนร่วมรู้เห็นหรือวางแผนนะ ออกมาเถอะค่ะสงสารมด หนูจะเป็นคนหนึ่งเองที่เป็นพยานในศาลและเล่าทั้งหมดความจริงที่หนูรู้จากคนตายในเมื่อคนตายพูดไม่ได้ หนูจะพูดแทนคนตายเองค่ะ
ทางด้านของทีมทนายความฝั่งญาติผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าจะยื่นคัดค้านการประกันตัวเจ๊มดค่ะทั้งในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นศาลเพื่อความสบายใจแต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่ก็เชื่อมั่นนะคะว่าคดีนี้ตำรวจมีหลักฐานแน่นหนาสามารถเอาผิดกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดมั่นใจว่าคดีจ้างวานฆ่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเสี่ยต้นเสียชีวิตปริศนาที่จังหวัดมหาสารคาม
ครับ
วันนี้ค่ะฝั่งน้องสาวของเจ๊มดบ้างเข้ามาเยี่ยมพี่สาวเอาถุงขนมนะคะมาให้แล้วก็มีการวิดีโอคอลให้ญาติได้คุยกับเจ๊มดเรื่องลูกๆเธอบอกว่าพี่สาววันนี้ไม่ได้ร้องขออะไรเพิ่มเติมส่วนหลานสามคนตอนนี้เธอเป็นคนช่วยดูแลส่วนแม่ที่อยู่จังหวัดมหาสารคามทราบเรื่องแล้วแต่ว่าไม่ได้เดินทางมาเยี่ยมแต่ว่าโทรมาสอบถามด้วยความห่วงใยส่วนประเด็นที่ว่าเธอถูกพาดพิงว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการยุยงให้พี่สาวไปจ้างมือปืนมาก่อเหตุเรื่องนี้เธอบอกว่าขอให้ไปถามทนายเพราะส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะปรึกษาครอบครัวกับทนายค่ะว่าต้องออกชี้แจงแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ
เอ่อคุณมดไม่ได้ทำคนเดียวมีคนใกล้ชิดรู้เป็นเขาเจาะจงเป็นเราไหม
ค่ะอันนี้พี่ถามทนายได้เลยค่ะคุยกับทนายได้เลยเรื่องคดี
แล้วแล้วคุณส้มเองคิดว่าเขาเจาะจงเป็นเราไหมว่าเราจะเกี่ยวข้องด้วย
ไม่เป็นไรค่ะคุยกับทนาย
ขณะที่พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า ตอนนี้เจ๊มดยังปฏิเสธนะคะก็คืออ้างว่าไม่ได้มีการจ้างวานยิงเสี่ยต้นแต่ตำรวจก็มีหลักฐานหนักแน่นเพียงพอทั้งเส้นงานการจ้างวานรวมไปถึงข้อความที่มีการคุยกัน
ครับ
อีกทั้งยังทำงานร่วมกับตำรวจภูธรภาคสี่ในการหาความเชื่อมโยงกับคดีที่เสี่ยต้นเสียชีวิตปริศนาที่มหาสารคามด้วยแนวทางการสืบสวนเนี่ยเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันแต่ยังต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะก็คือขอเวลาตำรวจเนี่ยทำงานหน่อยเดี๋ยวมีใครเกี่ยวข้องเพิ่มเติมจะเร่งจับกุมและทำความจริงให้ปรากฏโดยเร็วนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราเนี่ยไปได้เป็นคลิปหลักฐานสำคัญนะครับเป็นหลักฐานที่ญาติญาติเนี่ยบันทึกเอาไว้ในงานศพของเสี่ยต้นซึ่งเจ๊มดเนี่ยคุณผู้ชมครับมาบอกกับญาติญาติบอกว่าไม่ต้องส่งศพเสี่ยต้นไปชันสูตรอ่ะไปดูคลิปครับ
ไม่มีใครหวังร้ายกับมดเลยนะ
อืม
อันนี้เราพูดกันแบบเปิดใจนะมดเราไม่เคยได้คุยกันใช่ปะ
อืม
ไม่มีใครหวังร้ายมดไม่มีใครที่จะอยากมาอยากทำลายครอบครัว
อืม
เฮียพยายามทุกอย่างเพื่อน้อง
อืมไม่มีใครอยากทำลาย
ไม่มีใครอยากทำลายมด
อืม
ไม่ไม่ก่อน
มดตัดสินใจมดมดเป็นคนตัดสินใจได้เลยมดเป็นครอบครัวมดเป็นคนมดต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว
ทุกคนรู้ว่ามดต้องเลือกสิ่งที่ดีสุด สำหรับ
สำหรับทุกคนนั่นแหละ
หลานอืม
ใช่ใช่
สำหรับแม่ด้วย
ใช่
ถูกต้อง
เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับก็คือว่าเจ๊มดเนี่ยบอกทุกอย่างเลยว่าไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องไปชันสูตรแล้วนะแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติก็บอกว่าให้มดจัดการทุกอย่างเลยมดเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ทางญาติญาติเชื่อว่า เจ๊มดเนี่ยพยายามไม่ให้ส่งศพไปชันสูตรแล้วก็ถูกบันทึกคลิปนี้ได้ในช่วงที่เป็นงานศพของเสี่ยต้นเองนะครับวันนั้นเองคุณผู้ชมครับเจ๊มดเนี่ยเข้าไปคุยไปให้กำลังใจใครไปให้กำลังใจคนเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นที่มีการพูดคุยก็คือหลวงพ่อก็คือพ่อของเสี่ยต้นและก็แม่ของเสี่ยต้นที่บอกว่าพ่อกับแม่ไม่ต้องส่งศพเสี่ยต้นไปชันสูตรนะและก็มีการตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวมดจะซื้อบ้านให้กับแม่เสี่ยต้นตอนนั้นญาติทุกคนเชื่อใจเจ๊มดยอมรับเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ๊มดเป็นคนที่เสี่ยต้นรักที่สุด แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลลูกต่อไป ญาติเชื่อใจถึงขนาดที่บอกว่าให้เข้าไปช่วยคุยกับหลวงพ่อคือญาติญาติตอนแรกหลวงพ่อเนี่ยไม่ยอมฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องชันสูตรแต่ญาติญาติเนี่ยพอเชื่อใจเจ๊มดก็เลยเข้าไปคุยกับหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อยอมเถอะ ยอมเจ๊มดเถอะจนสุดท้ายหลวงพ่อยอมรับข้อเสนอแม้ในใจของหลวงพ่อเองก็ยังไม่ไว้ใจลูกสะใภ้นะครับในคลิปคุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงเจ๊มดเนี่ยอ้างกับญาติของเสี่ยต้นด้วยว่าแม่ของเธอเคยเอาดวงของเสี่ยต้นไปให้หมอดูหมอดูทักเลยเสี่ยต้นเนี่ยดวงชะตาขาดเธอก็เลยไปสะเดาะเคราะห์มาให้แต่เสี่ยต้นยังไม่ทันไปเธอก็เลยบอกว่า ก็เลยจองตั๋วให้เสี่ยต้นให้บินมาสะเดาะเคราะห์ที่มหาสารคามแต่ก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะครับอ่ะฟังดูครับ
อืมแล้วเนี่ยวันที่สิบสี่ แม่เพิ่งไปดูดวงให้บอกว่าพี่ต้นอ่ะ หมอเขาบอกว่าดวงตกชะตาขาด วันนี้สิบเจ็ดเนี่ย เพราะเมื่อวานวันพระเขาไม่ทำวันที่สิบเจ็ดเนี่ยกลับไปอาบน้ำมนต์เนี่ยมดไปทำมาแล้วเหลือพี่ต้นไก่ส้มจะไปวันนี้
อืม ไปที่เขาก็ทักบอกว่า ไปต่อชะตา
เออเขาบอกว่าตกชะตาขาดแล้วเนี่ยเจ๊สาวบอกว่าให้ไปติดต่อกันสามสี่วันใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ไป
ส่วนข้อเสนอที่เจมดอ้างนะคะว่าจะช่วยดูแลครอบครัวเสี่ยต้นทุกอย่าง
ครับ
คนที่ถ่ายคลิปนี้เขาให้ข้อมูลกับเรา ว่ามีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเลย คือไปลงบันทึกประจำวันกันเลย แต่ลงเพียงว่าจะยกคอนโดย่านรามคำแหงให้แม่เสี่ยต้นอย่างเดียว เรื่องการดูแลบ้านและรถที่เคยตกลงกันเนี่ยไม่ได้บันทึกลงในสัญญาที่ว่านี้ยิ่งไปกว่านั้นคอนโดที่บอกจะยกให้มีการรีไฟแนนซ์ไปแล้ว ใครจะอยู่ต่อหลังจากนี้ต้องมาผ่อนจ่ายเอง รถเสี่ยต้นก็เหมือนกันถูกเอาไปรีไฟแนนซ์แล้วไม่มีการผ่อนต่อจนตอนนี้ไฟแนนซ์ก็มายึดรถคันนี้ไปแล้วอะค่ะ
นี่แหละ
อ้าวมาทางด้านของทนายความฝั่งครอบครัวเสี่ยต้นกันบ้างนะคะก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตด้วยนะสิบหกล้านเนี่ยอันนี้ก็คือว่าจะต้องมาดูเงื่อนไขแหละค่ะว่าจ่ายแบบไหนจ่ายได้จ่ายไม่ได้ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าตัวของเมียหรือว่าครอบครัวของฝ่ายเมียเนี่ยก็อาจจะถูกตัดทิ้งออกหมดเลยนะคะ
ครับ ใช่ ก็คือจะไม่ได้เงินประกันเลย
จาก ใช่ถ้าเกิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
กับการเสียชีวิตนะคะของเสี่ยต้นวันนี้ค่ะนางสาวณัฐประภัสธนภักนันฮิรันนะคะหรือว่าเจน้องสาวของผู้เสียชีวิตพร้อมกับทนายกุ้งอำนวยพรมณีวันค่ะก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องใหญ่รายวันทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะทนายกุ้งพูดถึงเรื่องการเสียชีวิตปริศนาของเสี่ยต้นที่จังหวัดมหาสารคามบอกว่าหากมีหลักฐานการกระทำผิดจริงก็เชื่อว่าตำรวจจะต่อจิ๊กซอว์เชื่อมโยงไปได้แม้ว่าศพจะเผาไปแล้วก็ตามตัวอย่างก็อย่างคดีแอมไซยาไนด์ศพถูกเผาไปแล้วแต่ตำรวจเนี่ยเชื่อมโยงหลักฐานได้ทั้งการสั่งไซยาไนด์หรือว่าพยานบุคคล ส่วนคดีการลอบยิงอีกฝ่ายจะพูดอะไรก็พูดได้หมดแต่ตำรวจมีหลักฐานมีทั้งเส้นทางการโอนเงินแชทไลน์คุยและการวางแผนถ้าเสี่ยต้นตายโทษคือประหารชีวิตแต่เมื่อไม่ตายโทษก็เหลือสองในสามก็คือจำคุกตลอดชีวิตทีนี้เรื่องเงินประกันสิบหกล้านบาทที่เสี่ยต้นทำเอาไว้ก็ต้องมาดูกรมธรรม์นะคะว่าเงื่อนไขเป็นแบบไหนจ่ายหรือว่าไม่จ่ายยังไงนะคะที่ญาติสงสัยก็คือว่าเสี่ยต้นเคยพูดกับญาติสนิทหลังถูกลอบยิงว่าไม่ห่วงอะไรแล้วเพราะมีเงินประกันสิบหกล้านบาทนี้ก็เลยมีการไปถามภรรยาเสี่ยต้นกลับปฏิเสธว่าไม่มี
ครับ อืม
เวรคืนกรมธรรม์มาหมดแล้วแต่พอญาติไปเช็คดูอ้าวกลับว่ายังมีอยู่จริงแค่กู้ไปใช้เท่านั้นเองไม่ได้เวรคืนมาทั้งหมดนะคะส่วนเรื่องมรดกค่ะ หากฝั่งภรรยาเกี่ยวข้องกับการตายก็จะถูกตัดจากทายาทไปโดยปริยายไม่ได้รับเงินมรดกส่วนนี้จะเหลือแค่ลูกสามคนกับพ่อแม่ของเสี่ยต้นเท่านั้นนะคะกรณีลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะก็อาจจะเป็นญาติที่ไว้ใจดูแลค่ะ
คดีเนี่ยเป็นโทษหนักมาก ถ้าเป็นการอันนี้เป็นการวางแผนนะ เป็นการฆ่าไตร่ตรองไว้ก่อน ถ้าเกิดตายเนี่ยคือโทษประหารชีวิตเลยนะ แต่ว่าเคสนี้ปรากฏว่าไม่ตาย รับโทษสองในสามก็เหลือจำคุกตลอดชีวิตกรมธรรม์ฉบับที่เขาซื้อไว้เนี่ยเป็นเงื่อนไขแบบไหนว่าต้องจ่ายกรณีใดบ้าง แล้วสมมติว่าถ้ากรณีนี้ว่ามีเจมดเนี่ยหรือว่าแม่ของผู้ปกครองของเด็กสามคนเนี่ยมีคดีความเนี่ยมันจะเป็นเหตุที่ให้ประกันยกเลิกหรือไม่จ่ายหรือเรียกคืนหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูในเงื่อนไขกรมธรรม์อย่างเจมดเนี่ยในเมื่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนตายคือสั่งฆ่าโดยตรงทำเหมือนลักษณะว่าตัวเองมีมีได้รับมีสิทธิได้รับมรดก แต่ว่ามาทำให้เจ้าของเจ้ามรดกจะตายหรือสั่งฆ่าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยมันถูกตัดไปเรื่องมรดกไปเลย
อ่ะก็ต้องมาดูนะคะว่าสุดท้ายกรมธรรม์ประกันที่เสี่ยต้นทำเอาไว้เนี่ยสิบหกล้านบาทเงื่อนไขอ่ะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
โอ้โหเพราะว่ามันมูลค่าสูงด้วยอ่ะใช่ไหมคะผล
ค่ะ
ใช่ครับ
ประโยชน์ตรงนี้ทีนี้ประเด็นว่าเสี่ยต้นถูกฆาตกรรมหรือเปล่าการตายแบบผิดธรรมชาตินี้เจอสารพิษอะไรไหมมีคนพูดถึงหางไหลแดงรากไหลแดงเนี่ยเดี๋ยวจะมาฟังเพราะว่าชาวบ้านเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวว่ามันเป็นยาพิษได้นะ
ครับ จริง
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจเรียกตัวแม่ยายของเสี่ยต้นก็คือแม่ของเจ๊มดเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะคือเรียกว่าสอบเครียดนานถึงห้าชั่วโมงเลยค่ะตำรวจสภ.ยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามเรียกแม่ของเจ๊มดนะคะมาสอบปากคำซึ่งเจ้าตัวบอกว่าส่วนใหญ่เป็นประเด็นเดิมที่เคยให้ข้อมูลไปแล้วค่ะแต่ก็ยอมรับว่ากังวลแล้วก็เป็นห่วงเจ๊มดที่เป็นลูกสาวมากนะคะ
ครับ
คือตอนจะเครียดบ่แม่ตอนนี้
โอ้ก็ธรรมดาล่ะบ่เป็นหยังดอก
อ๋อแต่ห่วงหมดบ่ตอนนี้ได้ติดต่อกันบ่
อืม ห่วงอยู่ตามสถานการณ์นั่นแหละเป็นหยังดอก
แม่ก็ยืนยันเนาะว่าเว้าความจริงเนาะ
อ่าบ่ความจริงล่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นห่วงอีหยังบ่แม่ตอนนี้
บ่ก็ตามสถานการณ์ล่ะเบิ่งข่าวคือกันนั่นล่ะแม่ก็เบิ่งข่าวคือกันนั่น
อ๋อ
แม่มีประเด็น
ล่ะ
ครับ
อะไรเพิ่มเติมที่ให้ปากคำเพิ่มกับตำรวจที่ไม่ได้พูดก่อนหน้านี้ไหมครับแม่
บ่ บ่มีดอกแค่นี้ละ
ครับแม่โชคดี
อีกประเด็นหนึ่งที่คุณแจ็คบอกไปนะครับหางไหลแดงมันฆ่าคนได้จริงหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นักข่าวของนี่ดีๆนักข่าวของเราไปได้มาครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่และไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าใช้เบื่อปลานะแล้วทำให้ปลาเนี่ยมันตายได้ซึ่ง
อืม
ห้ามครอบครองนะครับเพราะว่าฤทธิ์ของมันเนี่ยถ้าคนกินเข้าไปเนี่ยตายเลยนะครับแต่ว่า แหมจะบอกคุณผู้ชมดีหรือเปล่าชาวบ้านบอกอย่างนี้ฮะบอกว่าถ้านำ หางไหลแดงไปผสมเหล้าแล้วเอาให้คนอื่นกินมันจะมีพิษทันทีแล้วก็จะทำให้คนที่ดื่มเข้าไปเนี่ยเกิดหายใจติดขัดและเสียชีวิตในเวลาไม่นานครับ
ถ้ากินกับเหล้ากับอะไรนี่กินไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ สมัยก่อนมันบ่มียาเบียร์ยาหยังแม่นบ่ เพิ่น สิเอารากไหลแดงนี่เพราะว่ามันเป็นยาง สิผสมกับเหล้ากับหยังนี่ให้กินถ้ากินมากมันก็ตายถ้ากินน้อยมันก็บ่เป็นหยังได้แต่ใดมานี่คือเบียร์กับปลาอย่างเดียวบ่มีว่าการกินกับเหล้ากับยาที่หยังทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่นี้ต้องย้ำว่าเป็นข้อมูลจากชาวบ้านเท่านั้นนะคะสุดท้าย
ครับ ต้องรอพิสูจน์กันอีก
รอการพิสูจน์รอข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จากเจ้าหน้าที่มาประกอบสำนวนคดีกันต่อไปนะคะ
ครับ